บฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไร่คุณกิ่งไปรับชมกันได้เลย สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ การนั่งรถไฟฟ้านะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับผ่านนะครับ ความสวยงามนะครับของพื้นที่ต่างๆนะครับ ในรถไฟฟ้านะครับ ก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านไปต่างจังหวัด ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยกำลังดีครับ วันนี้รถถือว่าไม่ติดมากนะครับ ก็กำลังไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็นะครับเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็มองสองข้างทางไปด้วยครับ วิวดีมากวันนี้นะครับ แดดก็ดีมากเลย ถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงสี่แยกนะครับ สี่แยกท่าศาลานะครับกำลังจะเข้าบ้านแล้วครับ ไปดูบรรยากาศกัน เด็กๆตื่นเต้นกันมากนะครับ คือนั่งรถมาแล้ว เก้า ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านแล้วตอนนี้นะครับ ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็ไปเยี่ยมคุณตากันก่อนนะครับ คุณไปเยี่ยมคุณตาแล้วก็ไปขอพรคุณตากันก่อนนะครับ พาลูกๆไปเยี่ยมคุณตาแล้วก็ไปขอขอพรนะครับ ท่านผู้อาวุโสก่อน
ดูแลตัวเองนะอยู่สักร้อยปีนะ อยู่สักร้อยปี
เออต้องครบตั้งรอยต้องรอยปีต้องครบมัน นี่ครับลูกสาวมาเจอของเล่นตัวโปรดแล้วนะครับ มาเจอพี่ของเล่นตัวโปรดแล้วชอบมาก อยากจะเล่นมากนะ เรียกร้องอยากจะกลับบ้านแล้วไปเล่นกับอ่าของเล่นตัวโปรดนะครับ ก็สองตัวพี่ดุกดิกนะครับ พี่ดุกดิกนี่ของโปรดลูกชาย ชอบเล่นกับพี่ดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะ กับคนอื่นไม่ให้จับนะครับ ตัวนี้ให้จับกับเฉพาะลูกชายคนเดียวเท่านั้นนะครับ ชอบเล่นมากอ่างี้เด็กรักสัตว์ครับผมตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศครับ ไปเที่ยวในตัวเมืองครับ ไปเที่ยวในตัวเมืองเขาบอกว่าร้านนี้ใครไม่ไปไม่ได้ ต้องแวะนะครับ เป็นร้านกาแฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็พาคุณแม่นะครับ ก็ไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็ไปทานกาแฟ แล้วก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะครับ ที่ต่างจังหวัดกันนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลย
โอ้ยชมวิวนะคะ
ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่ามากๆนะครับวิวดีนะครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็อาหารอร่อยนะครับไปชมกันต่อครับ วันหยุดนะครับคนไปเที่ยวเยอะมากครับที่ว่างแทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะครับต้องรอกันนะครับเพราะว่า ทุกท่านก็ไปพักผ่อนกันเยอะมาก ถึงคิวคุณแม่สักทีครับได้ออกเฟรมนะครับมาแล้วครับนางพญาตัวแม่มาแล้วครับ พอยังฮะ นะครับตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เรามาร่วมนะครับสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับของชาวปากใต้นะครับ ก็คือการทำบุญตักบาตรนะครับของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของวัดเล็กๆใกล้บ้านนะครับ อิ่มบุญกันไปตามๆกันเลยนะครับหลังจากที่ได้ทำบุญตักบาตร นะครับปิดท้ายด้วยการสังสรรค์นะครับกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับตอนยามนะครับช่วงเย็นๆนะครับถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับและก็เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีนะครับในหมู่เพื่อนบ้านนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานและมีความสุขกันไปตามๆกัน